นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องบังคับให้รัก ตอนที่สิบห้า แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เพียงดาวถือแบงค์สีเทาเอาไว้ มองเด็กสาวตัวน้อยที่ตนเองยังกุมมือเอาไว้ไม่ยอมปล่อย มีเรื่องจะถามสักนิดนะคะ ดูท่าว่าพ่อของเด็กสาวจะมีสีหน้าหวาดหวั่น เพียงดาวจึงยิ้มเป็นทับหน้า เพื่อเรียกความกังวลใจของผู้เป็นพ่อให้น้อยลง ยุพินเรียนเก่งหรือเปล่าล่ะคะ พ่อของยุพิน พยักหน้ารับ ครับ เก่งมาก ยุพินยังคงมองคนโน้นทีอย่างคนนี้ที อย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก แล้วทำไม ถึงได้พายุพินมาขายของล่ะคะ เด็กในวัยนี้น่ะ ต้องตั้งใจเรียน ต้องอ่านหนังสือไม่ใช่หรือคะ สองคนพ่อลูกต่างเงียบไป ใบหน้าของทั้งคู่กลับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อย่าตำหนิเราเลยครับคุณผู้หญิง ครอบครัวของเรายากจน ไม่มีทางเลือกมากนัก ยุพินเองน่ะ มันก็อาสาจะทำเพื่อปากท้องของพวกเราสี่คนในบ้าน ผมเองก็เป็นแค่ลูกจ้างร้านซ่อมรถ ค่าแรงก็แค่สามร้อย ไม่พอกินพอใช้ เรื่องนี้ยิ่งได้ฟัง เพียงดาวยิ่งรู้สึกสะท้อนใจ ยิ่งท่าทางของเขาไม่มีแววโกหก ยุพินเองก็น้ำตาคลอๆ เธอยิ่งรู้สึกแย่ที่เหมือนไปบีบคั้นครอบครัวนี้ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะคะ ไม่ได้ตำหนิด้วย แค่อยากรู้เท่านั้นเองล่ะค่ะ เธอยื่นแบงค์สีเทาให้ชายคนนั้นไป พ่อของยุพินค้นหาเงินทอนในกระเป๋า ไม่ต้องทอนหรอกค่ะ นี่เป็นค่าขนมของยุพินก็แล้วกัน และแล้วเพียงดาวก็หันไปหายุพิน หนูเรียนที่ไหนเหรอจ๊ะ อยู่ไกลหรือเปล่า ยุพินบอกชื่อโรงเรียน เธอรับทราบ และอยากรู้มากกว่านี้จึงได้ขอเบอร์โทรศัพท์จากพ่อของยุพิน และอ้างว่าต้องการจะสั่งขนมเพิ่มเพียงเท่านั้น เพียงดาวหันมาลูบผมที่ค่อนข้างจะกระด้าง เพราะขาดการบำรุงของเด็กสาว รีบกลับไปอาบน้ำและอ่านหนังสือนอนนะ แล้วก็หัดดูละครซะบ้างจะได้รู้จักพี่ พูดยิ้มยิ้ม พรุ่งนี้จะโทรไปสั่งขนมนะคะ เอ่อ ไม่ทราบว่าโทรได้ช่วงไหนบ้าง แล้วทั้งคู่ก็ตกลงเรื่องเวลากัน เพียงครู่เดียวเพียงดาวก็เดินกลับเข้ามาในร้าน พร้อมกับขนมที่เหมามาจากคนเป็นพ่อ ส่วนขนมที่อยู่ตรงนั้นก็ถูกแล้งลงจนหมดไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว เมื่อได้ลองกินขนมนั้นแล้ว รสชาติของมันก็อร่อยหอมใช้ได้เลยทีเดียว วันต่อมาเพียงดาวได้โทรศัพท์ไปสั่งขนม และขับรถไปรับขนมตามเวลาที่ได้นัดหมายเอาไว้ ช่วงบ่ายสามโมง ขณะที่ปณิตายังคงบ่นอุบอิบเรื่องกลัวว่าพ่อลูกคู่นั้นจะหลอกเอาได้ แต่เมื่อพอไปเห็น พอไปถึงที่นั่นเห็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเก่าๆ และเธอก็ได้เห็นผู้หญิงวัยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีตัวป้อมๆ นั่งอยู่ตรงนั้น เห็นได้ชัดเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถเดินได้ เหตุเกิดเพราะอุบัติเหตุทำให้ขาสองข้างหัก จึงไม่สามารถออกหางานทำได้ เลยเลี้ยงชีวิตด้วยขนม ครอบครัวนี้ไม่ได้โกหกเธอแต่ประการใด เพียงดาวยังไปหายุพินที่โรงเรียนด้วย แต่ครูของยุพินจำเธอได้ทันทีที่เห็น เพียงดาวได้มีโอกาสได้คุยกับคุณครูประจำชั้นของยุพิน ท่านบอกได้ทันทีว่ายุพินน่ะเป็นเด็กเรียนดีแต่ทางบ้านยากจน ยุพินใส่ชุดนักเรียนเก่าจากรุ่นพี่ที่บริจาคให้ทางโรงเรียน ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่ได้ซื้อใหม่ทุกปี ทั้งๆที่โรงเรียนก็เป็นเรียนโรงเรียนระดับจังหวัด ดูแล้วรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้เธอจึงทำเท่าที่เธอจะทำได้ คือการพายุพินเข้าห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด และซื้อชุดนักเรียนให้ยุพินกับน้องๆ ทั้งยังซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับครอบครัวนั้นด้วย ด้วยใจที่บริสุทธิ์ของเธอ สุดท้ายก็ได้พายุพินไปเปิดบัญชี เพราะเธออยากจ่ายค่าเทอม แล้วก็ค่าขนมให้กับยุพิน โดยมีคุณครูของยุพินเป็นตัวกลางให้คู่กับแม่ กว่าจะกลับมาถึงบ้านของยุพินก็สองทุ่มแล้ว พ่อแม่ของยุพินเกรงใจเธอมาก แต่เธอจำเป็นต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันนี้ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสมาที่นี่อีก เพียงดาวทิ้งเบอร์ของปณิตาให้เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน ส่วนเรื่องอื่นๆเธอก็คอยช่วยตามความเหมาะสม ตอนนี้แค่เห็นเด็กสาววัยกำลังโตมีความสุขอยู่กับข้าวของเครื่องใช้ที่ได้มาแล้วเธอก็พอใจ ยายดาว พี่เกริกโทรมาหลายสายแล้วนะ รีบกลับกันได้แล้ว เธอรับทราบทันที บอกลาทุกคน ปณิตาทำหน้าที่เป็นสารถีให้ กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว แถมยังหิ้วขนมพะรุงพะรังเต็มไม้เต็มมือไปหมด ไปเหมาขนมใครมาจ๊ะ เกริกเกียรติพอจะรู้แล้วแค่อยากลองถามดู เธอยิ้มให้ป้าอิ่มที่เข้ามาช่วยรับขนม ไปเหมาเด็กน้อยมานะคะ สามีรูปหล่อเลิกคิ้ว เดี๋ยวนี้คบเด็กละจ๊ะ เพียงดาวหัวเราะ โอบแขนรอบคอของเขา เขาเองก็โอบเธอเข้ามากอดด้วยความคิดถึง เพียงดาวจึงเล่าเรื่องยุพินให้เขาฟัง รู้ไหมว่าแม่พี่มา คราวนี้ทำให้เธอตกใจมาก จริงหรอคะ อืม แย่จริง เขาจึงยิ้ม เข้านอนไปแล้วล่ะ พรุ่งนี้ว่างก็อยู่กับแม่พี่ก็แล้วกัน เพียงดาวตอบรับ แต่ยังรู้สึกแย่เหลือเกิน ที่กิตตินันต้องเป็นฝ่ายรอเธอ แทนที่เธอเป็นสะใภ้จะอยู่ทำหน้าที่ พรุ่งนี้เย็นออกงานกับพี่นะ เพียงดาวฟังเรื่องที่เขาบอกคร่าวๆ ขณะนั้นเพียงดาวก็เริ่มเตรียมตัวอาบน้ำ พอออกจากห้องน้ำตัวหอมกรุ่น จึงเห็นว่าเกริกเกียรติกำลังอ่านเอกสารเกี่ยวกับงานของเขานั่นแหละ แต่พอเพียงดาวนั่งทาครีมบำรุงผิวที่หน้ากระจก เขาก็เดินเข้ามาสวมกอดเธอทางด้านหลัง เขาช่วยเป่าผมยาวๆจนแห้ง และอุ้มพาเธอไปที่เตียงด้วยความทนุถนอม จัดการคร่อมร่างหอมกรุ่นแล้วกระซิบ คิดถึงจัง ไปนอนที่อื่นตั้งสองคืน พี่ต้องนอนทนเหงา เพียงดาวครางในลำคอ เพราะรู้สึกเคลิบเคลิ้มที่เขาซุกไซจมูกและคางที่คอของเธอ ต่อหนวดทำให้เธอรู้สึกจั๊กจี้ปนเสียวซ่าน ขนลุกเกรียว ชื่นใจที่ได้ยินคำว่าคิดถึงจากปากของเขา เขาค่อยๆจัดการจนเธออยู่ในชุดวันเกิด ด้วยความหื่นหิว ยอมรับว่ามันเป็นเพราะเขา เธอถึงมีความต้องการด้วยเช่นกัน พักนี้เพียงดาวไม่ค่อยดื้อ อาจเป็นเพราะความเอาใจใส่ของเขานั่นแหละ บทรักนี้แม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่เธอกลับมีความสุข เขาขอให้เธอทำอะไรเธอก็ยอมทำตาม เพราะอารมณ์ที่พาไป จำได้ว่าเธอครวญครางแทบขาดใจ คิดถึงพี่ไหมดาว ค่ะ เขาพอใจที่ได้ยินดังนั้นจึงให้รางวัล ถึงขนาดที่เพียงดาวส่งเสียงจนแสบคอ ค่ำคืนที่แสนเหน็ดเหนื่อย แต่กลับมีความสุขเหลือเกิน ห้าโมงเช้าวันต่อมา เพียงดาวเพิ่งรู้สึกตัวตื่น มีข้อความจากสามีว่าแม่ของเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน และเมื่อคืนนี้เขามีความสุขมาก เพียงดาวจึงยิ้มรับ และวางโทรศัพท์มือถือที่เขาส่งข้อความมาลง หญิงสาวรีบอาบน้ำแต่งตัว พอลงมาถึงก็ได้ยินเสียงคุยกันมาจากทางหลัง เพียงดาวรีบโผล่เข้าไปไหว้ทั้งสองและกอดเพื่อความแสดงความรักและคิดถึง มีแค่แม่ที่ยังบ่นเธองอนๆ สะใภ้บ้านนี้ตื่นสายไม่เห็นน่ารักเลย ไม่รู้จักทำหน้าที่ดูแลแม่สามีกับสามีใช้ไม่ได้ กิตตินันจึงยิ้มอย่างเอ็นดู รีบโอบไหล่ลูกสะใภ้ออกมาที่โต๊ะอาหารเสียแทน ขณะที่คนลูกทำหน้าทู่ใส่มารดาก็เพราะเธอถูกสูบพลังไปเยอะน่ะสิ อย่าไปว่าเขาเลยค่ะ งานเขาเยอะ เมื่อคืนก็กลับดึก แค่ได้เจอหน้าก็ชื่นใจมากแล้วจ้ะลูก แม่สามีกลับให้ท้าย ขณะนั้นเองข้าวต้มร้อนๆก็ถูกวางให้ลูกสะใภ้คนสวยแล้ว พร้อมกับน้ำส้มที่คั้นสดๆจากสวน รสชาติเปรี้ยวอมหวานไม่ต้องเติมน้ำตาล ไร้สารพิษไร้กังวล ทั้งสามชวนคุยกันเรื่องละครอย่างออกรส เพิ่งรู้ว่าแม่สามีเป็นแฟนละครตัวยง แต่แม่ยังยืนยันว่าไม่อยากไปไหนมาไหนกับเพียงดาวเพราะยังกลัวเปลือกทุเรียน ขณะที่เพียงดาวที่คุยจนอิ่มตัวกับบรรดาแม่ๆแล้วจึงอยากออกกำลังกาย พอทั้งสองเข้าสวนผักเธอก็รีบแยกตัวไปว่ายน้ำ เพราะไม่ได้ออกกำลังกายมานาน ไม่นานทีมเสริมสวยก็มาถึง เพราะต้องเตรียมตัวไปออกงานกับเกริกเกียรติในตอนเย็น ซึ่งเป็นงานวันคล้ายวันเกิดของลูกค้ารายหนึ่งของเขา ชุดออกงานเป็นสีชมพูอ่อน และความสวยของเพียงดาวยิ่งทำให้บรรดาแม่ๆต้องรีบถ่ายรูปของคุณลูกเอาไว้อวด เอาไว้ให้ชื่นใจในภายหลัง สวยจริงๆเลย โชคดีของตาเกริกเหลือเกินที่ได้หนูดาวเป็นภรรยา คำพูดนี้ของกิตตินันทำให้เดือนนภาถึงกับน้ำตาคลอ เยดาวต่างหากล่ะคะ โชคดีที่ได้สามีดีๆอย่างตะเกริก ชาติเนี้ยถือเป็นบุญนะลูกที่ได้สามีดีๆแบบนี้ พูดไปก็ซับน้ำตาไปปล่อย โธ่แม่คะอะไรกันคะ ไม่เอานะอายเขา เพียงดาวรีบโอบอันดาเอาไว้ แต่ครู่เดียวเกิดเกียรติก็ปรากฏตัวขึ้น เขาได้แต่ยืนตะลึงมองภรรยาคนสวย ก็เพราะความสวยของเธอ ชุดที่เข้ากับผิว จนบรรดาแม่ๆได้แต่ภาคภูมิใจกับลูกทั้งสอง และเมื่อเกิดเกียรติแต่งตัวเสร็จด้วยชุดสีเข้ากัน บรรดาแม่ๆก็ยิ่งต้องเก็บภาพของพวกเขาเอาไว้ด้วยความภาคภูมิใจในความทรงจำ เมียพี่สวยที่สุด เขากระซิบชม จูบเบาๆที่ริมฝีปากของเธอ กลัวจะต้องแต่งหน้าใหม่จึงเลือกที่จะจับมือเธอไปตลอดทาง ทั้งคู่ต่างจับจูงมือกันเข้าไปในงาน ถ่ายรูปแล้วถูกเชิญเข้าไปในงานทั้งคู่ จึงได้พบกับเจ้าของงาน เกิดเกียรติคอยดูแลภรรยาเป็นอย่างดี เขาจับมือเธอไม่ยอมปล่อย แต่ก็มีบางช่วงจังหวะที่เขาถูกดึงตัวออกไปเพื่อคุยกับทีมงาน หรือบรรดาเพื่อนของเขา ทำให้เพียงดาวที่ยืนอยู่กับสาวไฮโซบางคนที่มองเธอราวกับไม่เป็นมิตร อันที่จริงเมื่อเธอคล้อยหลัง ได้ยินพวกหล่อนพูดถึงเธอว่า เธอเคยเป็นเมียเก็บของเสี่ยมาก่อน เพียงดาวถึงกับหูกระดิก โกรธแสนโกรธแต่จำเป็นต้องเก็บอารมณ์ จนกระทั่งถึงงานเลิก บรรดานักข่าวเชิญให้เธอและสามีมาถ่ายรูปร่วมกัน และยังขอความสะดวกใจที่จะถามคำถามเพื่อเอาไปลงในหนังสือของตนเอง แน่นอนว่าทั้งเธอและสามีไม่ได้กล่าวปฏิเสธแต่อย่างใด คำถามแรกๆก็เป็นเรื่องละครที่เธอรับแสดง ต่อมาชักจะเข้าเรื่องชีวิตคู่ และคำถามที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตกตะลึงนั่นก็คือ คิดเห็นอย่างไรที่มีข่าวลือมาว่าเพียงดาวเคยเป็นเด็กเสียมาก่อน ทำให้คู่สามีภรรยาถึงกับอึ้ง จบแล้วนะคะ บังคับให้รักเนาะ ก็ยังเป็นแก้ไขอยู่นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่ายังมีอีกหลายตอนนะคะ เพราะว่า YouTube ตาต้องเข้าไปดูเองนะ ปรากฏว่าอ่า เขาไม่ได้ทำแค่ห้าคลิปเนาะ เยอะมากนะคะ แล้วก็หลายเรื่องด้วย เดี๋ยวตาต้องเป็นงานแก้ทั้งหมดเลยนะคะ ทนรำคาญหน่อยนะคะทุกคน ตาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ต้องทำอะเนาะ เพราะว่านิยายเนี่ยมันขาดไปตอนหนึ่งก็คงไม่ดีนะคะ เดี๋ยวตาจะค่อยๆไล่ทำไปทั้งหมด ก็ต้องกราบขออภัยสำหรับเรื่องสั้นด้วยเนาะ เดี๋ยวตาจะลองลงสลับสลับกับช่องแมวก็แล้วกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผิดพลาดประการใดตากราบขออภัยสำคัญที่สุดช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ